วิธีนี้เชื่อสิยังได้ผลและจะได้ผลไปอีกนาน อยากให้ลูกน้อยลุกนั่งด้วยตัวเองได้ไว จะมีวิธีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้มีเงินในบัญชีเป็นแสนล้านหมื่นล้านเลยค่ะ สำหรับพัฒนาการที่สามารถลุกนั่งได้ด้วยตนเองจะอยู่ในช่วง สี่ถึงหก เดือนขึ้นไปค่ะ ซึ่งทารกแต่ละคนทำได้ไวหรือช้าไม่เหมือนกัน เพราะการลุกนั่งจะทำได้หากร่างกายพร้อมและมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงพอค่ะ จะมีวิธีอะไรบ้างในการเตรียมความพร้อมและฝึกฝนอย่างไร มาดูกันเลย หนึ่ง ฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรง เมื่อทารกเข้าสู่วัย สามถึงสี่ เดือน สามารถเริ่มฝึกกล้ามเนื้อเพิ่มความแข็งแรงได้เลยค่ะ ซึ่งการฝึกตรงนี้เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่ใช้ในการลุกนั่งนั่นเองค่ะ มาดูวิธีกันค่ะ หนึ่ง ให้ทารกนอนคว่ำและเล่นกับลูกให้พยายามชันคอขึ้นมาเอง รวมถึงการตื่นนอนเล่นกับลูกให้พยายามยกศีรษะขึ้นมาการฝึกตรงนี้เป็นการเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อ คอ ท้อง และหลังค่ะ สอง หากทารกไม่ชอบการนอนคว่ำตัวคนเดียว ให้นำทารกมานอนคว่ำบนอกแม่ และเล่นกับลูกให้พยายามยกศีรษะขึ้นมา อีกทั้งสามารถใช้หมอนหนุนอก ให้ศีรษะอยู่เหนือกว่าพื้นได้ค่ะ สาม เมื่อลูกสามารถควบคุมศีรษะได้แล้ว ให้จับทารกประคับประคอง ลองนั่ง โดยมีหมอนกันหลังไว้ไม่ให้ล้มค่ะ สอง ฝึกความทรงตัวที่สมดุล การฝึกตรงนี้คือการฝึกให้ทารกเข้าใจสมดุลของร่างกายในการทรงตัวตนเองค่ะ โดยเริ่มจากการให้นำทารกนั่งบนพื้น โดยเรานั่งกับทารก และลูกอยู่ระหว่างขาของเราในท่าขัดสมาธิค่ะ เพื่อให้ทารกรู้สึกปลอดภัยในการทรงตัวด้วยตนเอง จากนั้นใช้มือช่วยจับทารกให้เขาทรงตัวด้วยตนเอง โดยทารกอาจใช้มือดันพื้นเพื่อช่วยพยุงตัว และให้เราเริ่มปล่อยมือจากทารก โดยฝึกฝนไปเรื่อยๆ จนกว่าทารกจะสามารถนั่งได้นานมากขึ้นค่ะ สาม ฝึกให้ทารกลุกขึ้นนั่ง การฝึกตรงนี้เป็นการฝึกให้ทารกสามารถลุกขึ้นจากการนอนด้วยตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งการอุ้มจากคุณแม่ค่ะ วิธีฝึกให้นำทารกจัดท่านอนให้นอนหงาย จากนั้นจับแขนทารกสองข้าง ดึงขึ้นมาอยู่ในลักษณะนั่ง หลังจากนั้นให้ทารกลองลุกขึ้นด้วยตนเองค่ะ โดยใช้กระจกในการกระตุ้น เนื่องจากทารกชอบมองเห็นหน้าของตัวเอง การนำกระจกวางไว้บริเวณปลายเท้า จะทำให้ทารกอยากที่จะลุกขึ้นมามองกระจกด้วยตนเองค่ะ ทั้งนี้ข้อระวังควรนำสิ่งของที่ไม่มั่นคงออกห่างจากบริเวณที่ฝึกฝน เพราะทารกจะคว้าสิ่งของรอบตัวเพื่อช่วยพยุงตนเองให้ลุกขึ้น หากจับของไม่มั่นคง อาจส่งผลให้ทารกเสียหลักและล้มลงหงายหน้าได้ค่ะ สี่ วิธีการฝึกลูกตั้งไข่ สำหรับการลุกขึ้นยืน ทารกสามารถทำได้ในช่วง แปดถึงเก้า เดือนหลังจากคลานได้แล้วค่ะ ซึ่งทารกบางคนอาจสามารถทำได้เลยในช่วง เจ็ด เดือน ขึ้นอยู่กับความพร้อมและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อทารกค่ะ มาดูวิธีฝึกฝนกันค่ะ หนึ่ง จัดสถานที่ในการฝึกฝนให้กว้างและปลอดโปร่ง โดยนำของที่ใช้ที่ไม่มั่นคงออกจากบริเวณนี้ และหลีกเลี่ยงการฝึกใกล้กับเฟอร์นิเจอร์ที่มีมุมแหลมคม เช่น ขอบโต๊ะ ขอบเก้าอี้ เป็นต้นค่ะ สอง เมื่อทารกฝึกฝนในท่านั่งที่มั่นคงแล้ว ให้จับข้อศอกหรือข้อมือของทารกดึงขึ้นค่ะ ให้ทารกค่อยๆลุกขึ้นจนเท้าทั้งสองข้างตั้งขนานกับพื้นอย่างมั่นคง สาม เมื่อทารกยืนมั่นคง ให้ลองขยับมือที่ทารกค่อยๆเลื่อนไปข้างหน้า เพื่อให้ทารกฝึกก้าวเท้าทีละก้าวค่ะ ในช่วงแรกอาจก้าวได้เพียง สองถึงสาม ก้าวและนั่งลง และเมื่อทารกกล้ามเนื้อแข็งแรงมากขึ้น ก็จะก้าวได้มากขึ้นค่ะ สี่ ในช่วงแรกยังคงจับทารกเพื่อช่วยพยุงตัวลูกให้ปลอดภัยก่อนค่ะ หากสังเกตได้ว่าลูกเริ่มสามารถก้าวขาได้ด้วยตนเองที่แข็งแรงขึ้น ให้เริ่มปล่อยมือจากทารกให้ลูกเดินด้วยตนเอง โดยสามารถใช้สิ่งของล่อให้ทารกเดินมาจับ เช่น ของเล่นที่ชอบ หรือพ่อแม่ปรบมืออยู่ข้างหน้าได้เช่นกันค่ะ และทำการฝึกแบบนี้บ่อยๆ เพียงเท่านี้ทารกจะสามารถเดินได้ด้วยตนเองค่ะ สำหรับการฝึกทารกลุกนั่งด้วยตนเอง ไม่ใช่เรื่องยากเกินความสามารถของคุณพ่อคุณแม่และตัวทารกค่ะ เพียงแต่ทุกกระบวนการควรใส่ใจและดูแลทารกอย่างเต็มที่ และคอยใกล้ชิดลูกเสมอ เพื่อพัฒนาการที่ดี และเมื่อลูกเดินได้แล้ว สามารถให้ลูกเล่นของเล่นที่มีสายจูงและล้อลาก เพื่อช่วยเพิ่มกำลังการเดินที่แข็งแรงมากขึ้นค่ะ พัฒนากล้ามเนื้อของทารกให้แข็งแรง โดยวิธีที่ถูกต้องเพื่อการเติบโตในอนาคต อย่าลืมกด subscribe ปุ่มตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลก่อน ลูกสุขภาพแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย